อันนี้คือรูปของเสือขาว
เสือเนี่ยตัวนี้จะอยู่ซ้ายมือเห็นไหมเมื่อกี้เราดูสีเหลืองมันจะอยู่ขวามือมันหันหน้าเข้าหากันได้
อ๋อซานี้ก็คืออยู่
ไม่ได้หันหน้าเข้าหากันอย่างนี้อย่างคู่ที่เห็นไหม
เห็นแล้ว
นั่นแหละนั่นแหละมีซ้ายขวา เสือก็ความหมายที่เราบอกไปแล้วเนี่ยครั้งก่อนนะ อันนี้ก็จะ
อย่างรูปที่ผ่านมาก็คือหันคือเราลูกค้าสามารถระบุได้จะเอาซ้ายหันหน้าด้านซ้ายด้านขวา
ใช่อันนี้ก็ราคา จะเอาใช่หันหน้าซ้ายหรือหันหน้าขวา
หรือว่าจะเอาสองตัวที่เอามาประกบกันแล้ว
ส่วนมากก็จะ ใช่ส่วนมากก็จะเอาเป็นสองตัวใช่ใช่ใช่มันจะดูดี
หันซ้ายกับขวาเข้าหากัน ฐานล่างก็คือ80เซนความกว้างความสูงก็1เมตร
อ่า 25
1เมตร25
ใช่
นะด้านหลังเป็นต้นไม้อะไรนะ
อันนี้ต้นอะไรนะผมแบบ
ก็คือ ไม้แบบคล้ายๆไม้โบราณนะเนาะมันสามารถ
แต่มันก็เป็นไม้ลำป่าเขาหินหินมะพร้าวอะไร
ไม้ซึ่งจินตนาการออกมาจากป่าหิมพานต์ นะ โอเคเสือ
ตอนนี้ราคาอยู่2,000
ก็เรียกเสืออะไรนะเมื่อกี้
อันนี้เป็นเสือขาวนะเสือขาวเสือโคร่งนะ
เสือขาว ราคาส่งอยู่ที่
2,000
2,000โอเคครับ
อันนี้ก็จะเป็นอย่างคู่นี้ก็